ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะผมเรามาอยู่กันในซีรีส์ดองการ์ด SVIP นะผม ฟูลทีม 20 UCL กันนะครับผมก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี เก่าๆก็สามารถกดที่ตัว ไอ ด้านบนขวามือได้เลยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับเดินทางมาถึง อี พี ที่สามกันแล้วนะครับผมก็ถือว่า ไวนะ อี พี สาม สาม อี พี ไวมากเลยนะครับผมนะก็โอเค เดี๋ยวไปดู นักเตะในทีมกันนะว่าเราซื้อใครไปไปแล้วมั่งเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับผมนะโอเคไปโอเคก็นี่เลยนะครับผมเป็นนักเตะที่เราซื้อกันไปแล้วเมื่อสอง อี พี ก่อนหน้านะครับก็มีเลวานดอฟสกี้นะยี่สิบนะครับผม UCL นะ นอยเฮาส์นะครับกอเลสกานะเบนชิเวลนิคาซูเล่ยูอาคิมเมเล่นะประมาณนี้นะครับก็เหลือประมาณ น่าจะประมาณห้าคนมั้งหนึ่งสอง สามสี่ประมาณห้าคนครับผมก็จะครบแล้วนะสำหรับ ฟูลทีม ยี่สิบ UCL บวกห้านี่มันก็ไวเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูการ์ดที่เราจะเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมที่เราดองกันมานะโอเคปะ โอเคนะครับผมก็นี่เลยนะเป็นการ์ดที่เราดองกันมานะประมาณ อันนี้นับคร่าวๆเจ็ดวันนะครับผมดองมาประมาณเจ็ดวันนะก็จริงๆอยากจะเพิ่มอีกสักวันหนึ่งนะแต่ว่าเออมันเจ็ดวันและอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาเปิดลองเปิดดูว่าเจ็ดวันมันจะได้เท่าไหร่นะเพราะว่าตอนก่อนเก้าถึงสิบวันนี่จะได้ประมาณ สี่ห้า ประเด็นเดี๋ยวลองมาดูว่าลดไปสองวันนะเหลือเจ็ดวันนะครับจะเปิดได้สักกี่พันล้านนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับการ์ดแล้วไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคไป
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
โอเคนะครับผมก็ได้ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะ เรามีตังค์ในตัวอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับ ก็นักเตะนี่คือแบบไปตีบวกห้ามั่ง แล้วก็ตีบวกสองบวกอะไรขายนะ ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปตีทางด้านของราฟาเอลวารานบวกห้ามานะครับ คือมันซื้อเปิดเปิดได้บวกหนึ่งนะ stat เก้าสิบสี่แล้วไปตีมีมีแบบอะไรตีก็ตีได้ให้ได้ติดบวกห้าพอดีก็ขายได้สี่ร้อยห้าสิบล้านก็คือคุ้มเลยนะครับนะ แล้วก็เปิดได้เน็ตเวดด้วยนะเน็ตเวด เอ็ม ซี แล้วก็เปิดได้เทโอนะปีธรรมดาจากการ์ดแบบการ์ดเจ็ดสิบสองที่แบบจากเวลอัพอะไรประมาณนี้นะ เปิดได้เทโอนะก็เดี๋ยวไปรับกันเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอเคได้มาอีก สองพันสี่ร้อยสาม ล้านนะครับโอ้โหปีก็เจ็ดวันได้เพิ่มอีกประมาณ เดี๋ยวไป มีเทโอเจ็ดร้อยล้านเดี๋ยวใส่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอันนึงนะแล้วก็ วารานสี่ร้อยกว่าล้านนี่เดี๋ยวใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ นะเดี๋ยวเน็ตเวทอีกตัวได้ป่าวะ จะได้เป็น สองพันห้าร้อย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะใส่เน็ตเวทอีกตัวหนึ่งนะครับก็ได้มาเป็นทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านรวมรวมรวมๆก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับก็ รับกันเลยดีกว่านะครับ ไป โอเคตอนนี้มีตังในตัวอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านแล้วนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปซื้อนักเตะกันดีกว่านะอันนี้เจ็ดวันรวมๆคือมันได้ตีบงตีบวกด้วยแล้วก็อะไรด้วยก็ประมาณเกือบๆ สี่พัน ล้านนะครับมันได้ตีบวกด้วยถ้าไม่ตีแบบปล่อยเฉยขายนักเตะเฉยมันก็ไม่ได้อะไรนะครับมันจะได้ไม่คุ้มเนาะ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่ห้าคนนะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนนักเตะครับเป็นกองหลังจากตรงนี้เป็น อะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เปลี่ยนเป็นลูดิเกอร์แทนนะแล้วประตูประตูจากคูตัวเปลี่ยนเป็นเมนดี้นะครับตรง ลูดิเกอร์นี่ น่าจะเป็นใครวะอ๋อโจโกเมสนะครับเปลี่ยนจากโจโกเมสเป็นลูดิเกอร์นะก็น่าจะแน่นกว่าเดิมนะครับอ่ะ โอเคประตูก็จากคูตัวเป็นเมนดี้เลยนะครับก็เหนียวแน่นอนนะ แล้วก็ตอนนี้มีอยู่ สี่พัน ล้านเดี๋ยวน่าจะซื้อเป็นทางด้านของ เฟรันตอเรสไปก่อนไหม เฟรันตอเรสมัน สามพัน ล้านเนาะ ถ้า ถ้าตั้งต่ำก็อาจจะได้อยู่ หรือไม่ถ้าได้เบนเซม่าไป สองพันห้าร้อย มันจะเหลือซื้อเมนดี้อีกตัวหนึ่งได้อยู่นะ เพราะว่ารวมๆก็ประมาณ สี่พัน ล้านพอดีเนาะ จริงๆก็อยากได้ เฟรันตอเรสมากเลยนะ สามพัน ล้านถ้าได้เฟรันตอเรสก็จะได้ลูดิเกอร์ไปอีกตัวหนึ่งนะ เอาเป็นเฟรันตอเรสแล้วกันเนาะ นะครับเอาเป็นเฟรันตอเรสไปแล้วกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นซื้อลูดิเกอร์นะโอเค เฟรันตอเรสป่ะโอเค แล้วก็เหลืออยู่แปดร้อยล้านเอาเป็นลูดิเกอร์ไปแล้วกัน ซื้อเมนดี้ตีบวกก็น่าจะไม่ไหวนะน่าจะ ไว้ที่หลังลูดิเกอร์นี่ซื้อไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า แต่จริงๆก็ตีได้แหละแต่ว่าซื้อเลยแล้วกันนะครับ แปดร้อยลูดิเกอร์โอเคซื้อเลยแล้วกันเนาะหกร้อย เก้าสิบล้านนะครับผมเดี๋ยวจะลองไปตีดูด้วยแล้วกันนะเผื่อเผื่อจะแบบว่าตีติดนะแต่อะไรมันหมดแล้วไง <laughs> โอเคเดี๋ยวซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคป่ะ โอเคลูดิเกอร์เรียบร้อยนะก็ อี พี นี้ได้เพิ่มมาอีกสองคนนะครับแฟรันตอเรสกับอันโตนิโอลูดิเกอร์ ยี่สิบ ยู บวกห้านะครับก็ นะเดี๋ยวไงไปดูกันอีกทีน่าจัดทีมเลยนะครับผมโอเคป่ะ โอเคนะครับผมก็ได้ไปซื้อนักเตะแล้วก็จัดเข้าทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ อี พี นี้ อี พี ที่สามนะครับผมได้มาเป็นสองคนนะได้แก่แฟรันตอเรสนะครับผม ยี่สิบ UCL บวกห้านะครับแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับ ยี่สิบ UCL บวกห้าเหมือนกันนะก็ตอนนี้นะครับถือว่าทีมนี่คืออื้อหือได้เกือบครบแล้วนะเหลือแค่สามคนนะครับมีตรงนี้หน้าต่ำตรงนี้หน้าต่ำเป็นเบนเซม่า ยี่สิบ ยู นะแล้วก็ปีกขวาตรงนี้เป็นโจต้านะครับแล้วก็ประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้ก็จะครบแล้วนะครับสำหรับ สำหรับ full team ยี่สิบ UCL บวกห้าของเรานะครับผมก็ถือว่าน่าเล่นเลยนะแบบเล่น rank จริงได้เลยนะแบบนักเตะมันก็แบบว่า คือถ้าเปลี่ยนไปไม่ได้เปลี่ยนตรงซูเล่นิดหน่อยก็ที่เหลือก็โอเคแล้วนะเล่นได้แล้วนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ครับค่าทีมตอนนี้ เด้งไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับผมก็ถือว่าโอ้โหได้นะดองมาสาม อี พี ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับโอเคเนาะ ดู team color กัน team color ก็เชลซีกับบาเยิร์นจะไม่ได้ team color ของปี ยี่สิบ UCL นะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะได้ stat ตีบวกอย่างนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูที่แท็กติกนักเตะนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเปลี่ยนแค่นักเตะที่เพิ่มมานี่ <laughs> นะครับ โอเค แต่ตรงนี้ชิเวลนี่เอาขึ้นสองดีกว่าชิเวลเมเล่ขึ้นสองดีกว่านะ แท็กติกทีมนะครับผมใช้ประมาณนี้เลย แล้วก็บทบาทนักเตะนะครับกัปตันทีม เอาเป็นซูเล่เหรอวะ เออซูเล่ก็ซูเล่ <laughs> เลวานนะครับจุดโทษแล้วก็เตะมุมก็เป็น นอยเฮาส์กับ ยูเวลเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ฟรีคิกนี่ก็เลวานไปเลยนะ ยิงดีระยะไกลนอยเฮาส์เหมือนเดิมนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะว่าได้แฟรันตอเรสกับอันโตนิโอลูดิเกอร์มานะครับจะโหดเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะครับผมไปดูกันปะ โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่า full team ยี่สิบ UCL ที่ตอนนี้ได้แฟรันตอเรสนะครับผมกับลูดิเกอร์เพิ่มมาอีกสองคนนะจะโหดขนาดไหนนะครับไปดูกัน แฟรันตอเรส แต่โดยรวมนี่ก็เก่งอยู่นะแฟรันตอเรสนะครับ โอเลสกา ออกมานี่เลยยูอากิมเมเล่ เมเล่ โอเลสกามานอยเฮาส์ นอยเฮาส์มีพื้นที่ใส่เลยโอ้โหโอ้โหเด้งออก โอ้โหนอยเฮาส์ โอ้เสียดายว่ะ เด้งชนเสาแล้วเด้งออกโอ้โหมาอีกทางน่าจะเข้ามากเลย <laughs> โอ้ตายตายตาย ลูดิเกอร์เคลียร์โอ้โหเกือบโดนแล้วลูกนี้ฟานไดมง เป็นชีเวลมาเอาหน่อยครับ นอยเฮาส์ เลวาน โทนี่โครส เอาย้อนมาตั้งยังได้อยู่ ล่างมาแล้วแฟรันตอเรสมาแล้ว แฟรันตอเรสดึงแฟรันตอเรสเลวานเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ เลวานมันย้อนมาทันว่ะ โอ้แต่แฟรันตอเรสยัดลูกนี้สวยครับผมหนึ่งศูนย์แล้วเด้งฉลับเข้าไปอาริซงเบเกอร์ <laughs> สวยงามครับหนึ่งศูนย์ สุดยอดต้องงี้ดิ เลวานที่เป็นตัวจบจริงๆนะแบบหาตำแหน่งอะไรดียืนตำแหน่งดีแล้วแบบ การยิงก็คมนะครับเลวานนี่คือสุดๆจริง เป็นตัวจบที่ชั้นดีเลยนะเลวาน เอาลูกนี้ โอเคในทุ่มอยู่ มาโรดิโก้ มาเลวาน เลวานอฟสกี้ กอเรสกา มาช่องนี้โทนี่โครสหลุดมาโอ้โหแม่งเจอเบียด โทนี่โครสมันไอ้นี่อยู่แล้ว ซูเล่มา โรดิโก้ นอยเฮาซัด เรียบร้อยเลยครับผมมาครับสองประตูต่อศูนย์ที่ที่ไม่พูดก็คือคิดว่ามันจะยิงไม่ดีโอ้โหยิงซ้ายดีเฉยเลยครับนอยเฮา โอ้โหมันสองเท้านะมันถนัดซ้ายขวาเลยนะครับโอ้โหสวยงามสองศูนย์แล้ว ภายในครึ่งแรกโอ้โหสุดยอดจริงนอยเฮา โอ้ใส่ลูกนี้ตีนซ้ายไม่คิดว่าจะเข้าเลยนะ <laughs> โอเคครับนำแล้วครับสองศูนย์สวยงามโอเคจบครึ่งแรกไป มาอยู่กันที่ครึ่งหลังนะครับผมสุดยอดเกมครึ่งแรกนำสองศูนย์ ใส่ไปคือแบบคิดว่ามันจะไม่เข้าเข้าเฉยเลยนะ <laughs> ไปเกลเบนชิเวลคิโอเฟรันตอเลสเปิดไม่ทันไม่แรงไปหน่อยลูก นอยเฮาส์ โอเคลูดิเกอร์ เลวานไหลมาโรดิโก้ ตั้งที่เลวานอีกทีนึง แล้วข้างบนข้างบนมาแล้วแฟรันตอเลสปั่นโอ้โหไม่ง มันจะได้เลยนะอาริซงยิงเซฟอีก โค้งๆไปเสาไกลลูดิเกอร์มงโอ้โหปัดจนคาน โอ้เกือบสวยลูกนี้ มาอีกทีนึงมงเข้าไป เลวานยิงเรียบร้อยครับผมสามศูนย์ไป เลวานสองลูกป่าวะน่าจะสองลูกนะ โอ้โหคมจริง บอลล่วงนี่โลได้เลยโอ้โหลอดขาอาริซงหรือเปล่าน่าจะใช่นะ เลวานสองลูกครับนอยเฮาหนึ่งลูกนะครับผมโอ้โหเลวานไม่ตัวจบจริงนะโคตรสุด ชนอย่างแน่นลูดิเกอร์ ไปแล้วลูกสวนสุดท้ายหรือเปล่าลูกสุดท้ายหรือเปล่ามาแล้วโอ้โหเลวานไม่ได้วิ่งแล้ว เสียดาย เฮ้ยคูตินโญ่ <laughs> นอยเฮาส์ วันนี้โคลส เลวานโอ้โหเจอฟานไดชน นอยเฮาส์ตัดน่าจะจบแล้วล่ะ โอเคก็ผมจบเกมไปนะครับชนะไปสามประตูต่อศูนย์เลยนะก็ทีมนี้ก็ถือว่าโดยรวมนี่เล่นได้เลยนะแบบว่าคือมันเป็นปีใหม่ไงยี่สิบ UCL อย่างงี้ครับ เอ ไอ อะไรก็น่าจะยังโอเคยังพอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคก็ใครชอบใจการดองการ์ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับโอเคเอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.